การเข้ายึดพื้นที่มันอาจทำได้ยากสำหรับผู้เล่นบางคนใน Delta Force ที่ต้องอาศัยทีมเวิร์กและจังหวะในการเข้าตี การใช้ยานพาหนะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับผู้เล่นจะเป็นยังไง มาดูฝากสปอนเซอร์ร้านเติมโค้ดเกมด้วยนะครับ
Allied troops launching an assault on Objective Bravo.
The duck is back!
Fifty percent Allied troop force left. We must pick up the pace.
เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ